เสียงทำเมนูอร่อยของวันนี้นะครับ หน่อไม้ในน้ำใบย่านาง Peekorn ไปซื้อมาตั้งแต่วันหยุด แต่วันนี้สิ่งที่ได้มาเพิ่มคือเห็ดฟางนะครับ แล้วก็เห็ดหิมะนะครับ เขาเรียกแบบนั้นนะ แล้วก็หั่นในส่วนของแครอทนะครับ เพิ่มเติมนะครับในเมนูอร่อยของเราในวันนี้นะครับ เมนูที่จะทำในวันนี้นะครับ ก็ถึงเวลาแล้วนะครับสำหรับแกงหน่อไม้ ก็ได้วัตถุดิบมาค่อนข้างพร้อมนะครับ ไปทำกันเลย เราจะเริ่มจากการตำนะครับ พริกนะครับ กระเทียม แล้วก็หอมแดงนะครับ แล้วก็ตะไคร้ซอยนะ แล้วก็มาตำนะครับ เป็นเมนูที่ Peekorn อยากทำมานานแล้วนะครับ วันนี้ได้โอกาสนะครับ ตำให้พอละเอียดระดับหนึ่งนะครับ แล้วก็ใส่ในส่วนนี่นะครับ เพื่อนๆเรียกกันว่าข้าวเบือนะครับ Peekorn ก็ไปถามนะครับกับคุณกุ๊กนะครับว่าข้าวเบือคืออะไรนะ เขาก็บอกว่าเป็นข้าวเหนียวนะครับ เอามาแช่น้ำนะ Peekorn ก็สงสัยนะครับว่าทำไมต้องเอามาใส่ด้วยนะครับ สุดท้ายก็มารู้นะครับว่าเพราะอะไร เดี๋ยวเล่าให้ฟังทีหลังนะ ก็ตำเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ตักพักไว้นะครับ แล้วก็มาเริ่มแกงกันเลยนะครับ ใส่ในส่วนของหน่อไม้นะครับ ในน้ำใบย่านางนะครับ ลงไปก่อนนะครับ แล้วก็ Peekorn เพิ่มไปเป็นน้ำซุปนะครับของ Peekorn เองนะ เพิ่มน้ำซุปลงไปนะครับ แล้วก็ใส่ในส่วนของพริกนะครับที่เมื่อกี้ตำนะครับ พร้อมข้าวเบือนะครับ แล้วก็คนนะครับให้เข้ากันนะครับ แล้วก็จะใส่ในส่วนของเห็ดนะครับ ลงไปเลยนะ วันนี้ Peekorn นะครับมีหลายเห็ดนะครับ ก็2เห็ดแหละ มีเห็ดฟางนะครับ วันนี้ได้เห็ดฟางมานะครับ แล้วก็เห็ดหิมะนะครับ ชื่อที่ห่อก็เขียนแบบนั้นนะครับ น่ารักเลย แล้ว Peekorn ก็ใส่ในส่วนของแครอทลงไปด้วยนะครับ ก็เห็นเพื่อนๆหลายคลิปนะครับ ใส่ฟักทองกันนะครับ แต่ Peekorn ไม่มีนะ ก็เลยใส่เป็นแครอทแทนนะ แล้วก็ต้มนะครับ ประมาณสัก 15 นาทีนะครับ ก็น่าจะใช้ได้นะครับ แล้วก็เริ่มปรุงเลยนะ ในส่วนของเครื่องปรุงนะครับ ก็ไม่เยอะนะครับ มีน้ำปลาร้านะครับ ก็ตามชอบเลยนะครับ แล้วแต่เลยนะครับ ชอบยี่ห้อไหนชอบเท่าไหร่นะ แล้วก็น้ำปลานะครับนิดนึง แล้วก็ตามด้วยเกลือนะครับหน่อยนึงนะครับ แล้วก็ตัดรสชาตินะครับด้วยน้ำตาลนิดนึงนะครับ แล้วก็โรยในส่วนของลูกโดดลงไปนะครับ วันนี้ Peekorn ใช้เป็นพริกสวนนะ แล้วก็คนให้เขาเข้ากันนะครับนิดนึงนะครับ แล้วก็ใส่ในขั้นตอนสุดท้ายนะครับ เป็นชะอมนะครับ แล้วก็ใบแมงลักนะครับ แล้วก็ต้นหอมนะครับ ใบแมงลัก Peekorn นะครับ ตอนที่ซื้อมานะครับ สวยมากเลยนะครับ ไม่น่าเชื่อครับเพื่อนๆ Peekorn ก็วางไว้นะครับ ไม่กี่ชั่วโมงนะครับเขาเหี่ยวหมดเลยนะครับ ก็ค่อนข้างน้อยนะครับ เพราะว่าเห็นที่ร้านสวยนะครับ ซื้อมาสวยเลยนะครับ แต่ไม่เป็นไรนะครับ ยังใช้ได้อยู่นะครับ ก็ใส่ลงไปนะครับ แล้วก็คนนิดหน่อยนะครับ แล้วก็ตักเสิร์ฟได้เลยนะ ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับเมนูแกงหน่อไม้นะครับ ก็อร่อยนะครับเพื่อนๆ คือเป็นคนที่ชอบทานหน่อไม้อยู่แล้วนะครับ แล้วก็ชอบทานเห็ดอยู่แล้วนะครับ แต่แกงของเขานะครับรสชาติจะออกไปทางเค็มนะครับสำหรับ Peekorn ก็ทานกับข้าวสวยนะครับ แล้วก็ไข่ดาวนะครับ2ฟอง ก็อร่อยนะครับ อิ่มไปอีกมื้อหนึ่ง เพื่อนๆว่าทานกับอะไรแล้วเข้ากันก็ทักมาบอก Peekorn บ้างนะครับสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะ